เผาผลาญไม่ดี เพราะจุลินทรีย์หรือเปล่า เผาผลาญบกพร่อง ไขมันสะสมง่าย ภูมิคุ้มกันไม่ดี ป่วยง่าย ย่อยไม่ดี ขับถ่ายไม่ดี อาการวิตกกังวลหรือซึมเศร้า อาจมีผลมาจากภาวะจุลินทรีย์ไม่สมดุล โปรไบโอติกส์จริงๆ แล้วมีอยู่ในอาหารและเครื่องดื่มประเภทหมักดอง หรือในปัจจุบันก็มีในรูปแบบที่ชงน้ำดื่ม และอีกแบบคือแบบแคปซูล สิ่งสำคัญของการทานโปรไบโอติกส์คือ เมื่อเราทานเข้าไป เราอยากให้เขาร่อลงไป ผ่านกระเพาะลงไปถึงลำไส้ ลงไปสร้างรกราก เพิ่มจำนวนประชากรจุลินทรีย์ตัวดี จุดเด่นของแบบแคปซูลคือ จะชะลอการปล่อยตัวของโปรไบโอติก เพิ่มโอกาสในการอยู่รอดของโปรไบโอติก โปรไบโอติกส์มีมากกว่า 300-500 สายพันธุ์ โดยแต่ละสายพันธุ์จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน โปรไบโอติก 4 สายพันธุ์ที่ออนเวเคเลือกมา จะเน้นไปที่ควบคุมความอยากอาหาร กระตุ้นระบบเผาผลาญ ช่วยบรรเทาปัญหาของระบบย่อย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ส่งเสริมการผลิตสื่อประสาทอย่างเซโรโทนินหรือแฮปปี้ฮอร์โมน ช่วยให้เราอารมณ์ดี ลดความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวล ที่สำคัญเขามาพร้อมกับพรีไบโอติก 1 แคปซูลมี 13,000 ล้าน CFU แคปซูลก็เป็นวีแกนด้วย